สี่ประตู auto สวยๆ ใสๆ สภาพนางฟ้าต้องคันนี้เลยวิ่งอยู่แค่ สี่หมื่นห้าพัน ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า แปดสี่งวดครับ รีบเข้ามานะ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับมีรถเด็ดเด็ดมาอีกคันนะกระบะสี่ประตูต้องพี่คนนี้เขาเลยนะครับ All New D-Max นะ คนหาเยอะจริงๆนะ All New D-Max เรามาไวไปไวนะครับที่ Exclusive Motor และคันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าสวยเช้งเลยนะครับ สีดำโดดเด่นมากนะ เป็น All New D-Max ตัว หนึ่งจุดเก้า ตัว Z Hi-Lander ที่สำคัญเกียร์ auto จ้ะนะโอ้โหนี่เกียร์ auto เนี่ยมาแล้ว คนก็ถามถึงบอกเกียร์ auto สี่ประตู auto มีไหมนี่มาแล้วฮะ ตัวนี้หน้าใหม่นะครับ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบจุดสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไฟหน้า projector headlight daytime สวยหน้าตาหล่อแบบนี้เลย อย่างที่เราเห็นนะครับ ล้อแม็กนี่เห็นไหมสวยไหมเป็นโทนสีเทา ผมชอบแม็กลายนี้มากนะ ส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันดูดีไซน์ดีมาก และเทาในเวลามันตัดกระดำดูดีมากเลยนะครับ ตัวนี้อันนี้บอกเป็นตัว Z เนี่ยให้เห็นก่อนนะ ตัว Z เนี่ยนี่เป็นตัว Z ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ แล้วเกียร์ auto เนี่ยผมให้ดูเกียร์ auto นี่มาแล้วนะ เกียร์กระปุกเราก็มีนะ แต่ตัวนี้ auto นะ หากระบะสี่ประตู auto มาดูคันนี้ก่อนนะ ก่อนจะตัดสินใจไปซื้อที่อื่นนะ คันนี้คุณพลาดแล้วพลาดเลย เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องสวยแค่ไหน บอกก่อนเลยสวยกริบคันนี้นะ นี่ให้ดูก่อนเลยนะครับ เนี่ยดูดิเดิมๆรถวิ่งน้อยนะคันนี้นี่เดิมๆหมดนะครับ รถสวยนี่ดูด้านในนะ ซอกในสวยกริบอย่างกับรถใหม่อ่ะพูดง่ายๆเนี่ยคานเดิมหมดนะ รถสวยโครงสร้างดีเลยนะครับ สวยมากทุกจุดเลยนะ จุดสปอร์ตต่างๆ สวยสวยงามเลยนะ เดิมทุกชิ้นหน้าเนี่ยดูบอกแล้วนี่นี่เครื่องเป็น ดี ดี ไอ Blue Power ด้วยนะ เครื่องพันเก้าร้อยยอดนิยมเลยตัวนี้ ด้านหลังสวยงามไม่ต้องห่วง รถสวยมากคันนี้นะ วิ่งอยู่ สี่หมื่น บอกไปก่อนก็ได้ รถสวยจริงนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ นี่ดู นี่รถเดิมนะ ไม่มีตำหนิเลยนะฮะ รอยอาร์คสวยนะฮะนะฮะสองด้านเหมือนกันนะ สวยงามนะ จุดสปอร์ตชัดเจนนะ สวยเลยนะ ซอกด้านในรถนี่ฝาเดิมสวยนะซอกดูสวยเนี่ยซีลสวยดิกเลย สวยมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้แผงเผิงนี่ด้านในเนี่ยกริปนะไม่มีรอยข่งขูดขีดนะครับ Liner ได้ D-Max Liner ด้วยนะ สวย ดูดีนะฮะ ตัวนี้มาดูด้านล่างกันเอาชัวร์ๆเรียกเอาชัวร์ๆดีกว่าว่าด้านล่างสวยไหมนี่ให้ดูเลย นี่นะครับ ยังอะไรนะฮะครบถ้วนนะครับ แล้วก็ดูช่วงล่างดิ อยากให้ดูช่วงล่างเลยจริง สวยกริบเลยนะฮะ คันนี้งามแท้นะ นางงามส่งเข้าประกวดเลยนะครับ สวยจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในสี่ประตู auto คันนี้สวยเหมือนที่โมไว้หรือเปล่านะครับ ตัวใหม่เนี่ยข้างในสวยนะครับ เป็นจุดที่ผมชอบที่สุดเพราะดีไซน์เขาแบบนอกจากข้างนอกหล่อแล้วข้างในก็สวย วัสดุที่ใช้ดีมากนะเนี่ยหนังเหนิงเนี่ยดี นี่เป็นหนังโรงงานเลยนะฮะ หนังคุณภาพดีมาก แล้วก็ตัดเย็บดีนะครับ มีตัวนี้มีปีกดีไซน์เขาดีด้วยมีปีกโอบกระชับไหล่ดูสวยงามเลยนะครับ ตัว Z เนี่ยขึ้นไปก็จะเป็นเบาะหนังโรงงานแบบนี้นะฮะ ซึ่งดีไซน์เนี่ยผมบอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงไปแบบเยอะมากจากรุ่นเก่า กุญแจเป็นกุญแจแบบเสียบนะ เดี๋ยวเราเสียบมันดูนะว่าสตาร์ทเครื่องดูก่อนว่าเลขไมล์เท่าไหร่กัน เลขไมล์นะครับตอนนี้ สี่หกสี่เก้าเก้า ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน รถคันนี้ปี สองพันยี่สิบจดสองพันยี่สิบเอ็ด อย่างที่ผมบอกคุณลูกค้านะ ก็เฉลี่ยแล้วเนี่ย รถประมาณสัก สอง ปีเศษๆปีละ สองหมื่น เอง สวยนะเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยดูเอาเราดูภายในเลยเนี่ยวัสดุหุ้มเนี่ยอย่างนี้หนังเหนิงเนี่ยเป็นจุดที่เราสัมผัสบ่อยสุดพวงมาลัยเนียนกริบนะฮะหุ้มหนังอย่างดีนะอันนี้จากโรงงานเบาะเนียนกริบนะต้องบอกเลยว่าสวยจริงคอนโซลเนี่ยดูเลยสวยเนียนเลยไม่มีริ้วไม่มีรอยขูดขีดนี่คือเจ้าของใช้รักษาจริงนะครับ ที่ผมเน้นก็คือนี่เกียร์ auto ตัวนี้เกียร์ auto หก speed ตัวใหม่นะครับของ อีซูซุเขานะ match กับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ดีมากนะแล้วตัวนี้เนี่ยมีเป็นแบบ Steptronic ด้วย Shift Up Shift Down ได้อันนี้ดีนะครับ อย่างดีเลยอ่ะนะหากระบะสี่ประตู auto ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ ออปชันเขาก็มีมาไม่เลวนะ ตัว Z เนี่ยก็จะได้จออาจจะเล็กนิดนึงนะ ประมาณผมว่า เจ็ดจุดห้า แล้วก็เชื่อมต่อได้หมดนะ อันนี้บลูทูธบลูทูธอะไรเชื่อมต่อได้หมดนะครับ Miracast ได้นะ ดีครบถ้วนที่สำคัญนี่กล้องถอยมีมาให้จ้า กระบะสี่ประตูอ่ะผมว่าถ้าใช้จริงๆนะ ต้องมีกล้องถอย <laughs> มันรถมันยาวนะ ยิ่งถ้าผู้หญิงใช้ไม่มีกล้องถอยนี่ลำบากเลยนะอุปกรณ์อื่นๆต่างๆเนี่ยดูค่อนข้างครบถ้วนดีไซน์ข้างในสวยนะ วัสดุที่ใช้ก็เป็นพวก piano black เนี่ยดูสวยงามนะด้านหน้าประมาณนี้นะ ตัวนี้ผมก็ถือว่าค่อนข้างครบถ้วนนะพวงมาลัย multifunction อะไรมีมาให้จอมีมาให้ครบนะ เดี๋ยวเรามาดูประวัติรถเขาหน่อย คันนี้เป็นยังไงมั่งนะ คันนี้นะครับ ประวัติรถเนี่ยเป็นรถที่เรียกว่าจดนี่อย่างที่ผมบอกนะ ปี สองพันยี่สิบ จด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็รถเนี่ย เช่าซื้อผ่านบริษัท ตีเพชรอีซูซุลีสซิ่งนะปิดชื่อผู้ผู้ครอบครองไว้นะก็คือเป็นรถเรียวมือเดียวจริงๆนะครับตัวนี้มือเดียวจริงๆเลยนะแล้วก็ประวัติเนี่ยลูกค้าใช้เนี่ยท่านเดียวเลยนะฮะ ก็รถสวยละพูดง่ายๆประวัติชัดเจนอันนี้โอนได้แน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับภาษีต่อให้ไม่ต้องกังวลอันนี้ที่นี่เรา ชัดเจนหมดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าประหยัดค่าภาษีไปผมว่าคันนี้ก็มีอยู่ประมาณสัก สี่พัน นะก็ประหยัดค่าภาษีไปได้โอเคข้างหน้าประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน อีซูซุตัวใหม่เป็นไงนะครับตัวเนี้ยให้ดูนะมีเขามีผ้ายางของ อีซูซุมาให้เลยนะครบทั้งด้านหน้าด้านหลังนะ ตัวเนี้ย หลักฐานเลยว่าบอกเลยว่าอุปกรณ์ครบนะครับ แล้วก็นี่มีแอร์หลังให้นะตัวใหม่เนี่ยมีแอร์หลังให้เรียบร้อย เย็นสบายไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ที่นั่งเนี่ยนั่งสบายผมบอกนะนั่งสบายจริงๆพื้นที่ด้านในเนี่ยไม่แพ้ Revo ละนะนั่งสบาย แล้วก็เอ่อ พวกนี้เวลาเดินทางไกลก็สบายๆนี่มีที่เท้าแขนให้มีที่วางแก้วให้ เนี่ยนั่งสบายแล้วก็ที่ดีนะ อีซูซุเนี่ยจุดขายเขาเลยนี่ฮะ เขามี Surround Sound System ให้เครื่องเสียงเขาเน้นนะดี นะฮะคือถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตอนนี้มีทั้งช่องแอร์มีทั้งที่วางแขนมีเครื่องเสียงดีๆนั่งฟังนั่งหลังเนี่ยก็เหมือนกับนั่ง พวกรุ่น พี พี วี รุ่นใหญ่ไปเลยเนี่ยนั่งสบายนะดูดิ legroom ผมเหลือขนาดเนี้ย น่าใช้นะครับเป็นรถครอบครัวแบบคันเดียวจบเลยข้างหลังขนของได้ด้วยอย่างดีเลยมาดูราคากันว่าคุ้มค่าแค่ไหน ราคาคุ้มค่าครับรถคันนี้นะครับวิ่งอยู่ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นหกพัน แค่นี้เองถือว่าวิ่งน้อยนะแล้วก็ ออกห้าง เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เก้าแสน กว่าบาทนะครับรถคันนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยบอกก่อนเลยนะว่าประหยัดไปเยอะเลยนี่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองฮะรถประมาณสักสองปีเศษถือว่าคุณลูกค้าคุ้มนะผมเรียนได้เลยว่าคุ้มค่ามากเพราะว่าประหยัดไปแล้วร่วมประมาณแสนห้าแสนหกนะครับ warranty มีครบนะรถคันนี้นี่ warranty ยังเหลือ warranty ห้างเหลืออีกสองปีนะครับแล้วก็เลขไมล์เนี่ยตอนนี้ สี่หมื่น กว่าเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าสามารถใช้ warranty ของศูนย์บริการรถใหม่ก็ยังได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสภาพแบบนี้หาได้ไม่ง่ายวิ่ง สี่หมื่น กว่าโลเมื่อกี้ผมให้ดูพวกตัวโครงสร้างตัวถังสวยกริบเลยนะครับอยากหาอยู่รีบเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถคันนี้นะเกียร์กระบะเกียร์ auto อีซูซุตัวใหม่เนี่ยลูกค้าหาเยอะ ถ้าใครหาช้าเนี่ยคันนี้อดแน่นอนนะครับ รถคันนี้ สวยขนาดนี้เข้าแคมเปญรถโดนใจของธนาคาร ที ที บี ได้ด้วยนะผมบอกก่อนเลยนะดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า แปดสี่ งวดอันนี้ผ่อนสบายๆนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่า หนึ่งหมื่นสามพัน อยู่ประมาณนี้คุณลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของ All New D-Max หล่อๆแบบนี้ได้รีบเข้ามาจองกันนะครับหมดแล้วหมดเลยถึงกรกฎาคมสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับก็รถสวยๆนะครับยังมีให้เลยอีกเยอะนะที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่ได้พลาดรถสวยๆที่เข้ามาที่ Exclusive ของ Motor ของเราในทุกๆวันนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ